เกมนี้เป็นเกมต่อสู้ที่แบ่งข้างชัดเจนระหว่างหนึ่งฝ่ายร้อยเอกธรรมนัสและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเกมที่พลเอกประยุทธ์จะสู้กับฝ่ายพลเอกประวิตรนั่นคือสิ่งที่ประยุทธ์ต้องมาทบทวนและมันจะเข้าไปสู่ สิบสี่ วัน อันตราย มีข่าวลือมากมายที่เกิดขึ้นว่า พลเอกประยุทธ์พยายามให้เจ้าสัวคนหนึ่งติดต่อประสานงานกับชายที่ชื่อโทนี่เพื่อที่ประยุทธ์จะขอเจรจา เจรจากันแบบ face to face อยากจะเจรจาแบบตัวต่อตัวไม่ให้คนอื่นรู้ไม่ยอมที่จะเจรจาผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ หลังจากนั้น กลายเป็นว่ามีข่าวปล่อยออกมาว่า ประยุทธ์จะไปทำภารกิจที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย พื้นที่ที่พลเอกประยุทธ์จะเดินทางไปนั้นเต็มไปด้วยข้อขัดแย้งทางการเมืองภายใน เต็มไปด้วยข้อขัดแย้ง ทางการเมืองระหว่างประเทศและเต็มไปด้วยข้อขัดแย้งเรื่องสงคราม ประยุทธ์ ทำไมถึงเลือกเดินทางไป ซาอุดิอาระเบียและก็ไม่บอกภารกิจเป็นคลุมเครืออยู่ดังนั้นมันจึงเกิดข่าวลือว่าหรือประยุทธ์ จะอ้างภารกิจในการไปซาอุดิอาระเบียแล้วแวบไปเจอกับคนที่ชื่อโทนี่ ก็เป็นที่สงสัยครับ สงสัยอย่างมาก หรือว่า ภารกิจ ไปต่างประเทศครั้งนี้เป็นภารกิจที่ลับลวงพรางจริงๆอยากจะเคลียร์ปัญหาที่ตนเองมีกับกลุ่มร้อยเอกธรรมนัส คำถามเหล่านี้มันเกิดขึ้นมากมายครับดังนั้นสิบสี่วันอันตรายนับแต่วันนี้เป็นต้นไป หากประยุทธ์แก้ปัญหาไม่ได้ในสิบสี่วันนี้ บอกท่านทั้งหลายเลยครับว่า จอดไม่ต้องแจว สีมองเท่งแน่นอนแล้วสิบสี่วันอันตรายมันเป็นอย่างไรท่านทั้งหลายครับประยุทธ์ดูเหมือนว่าจะเพียงพล้ำเพียงพล้ำมาโดยตลอดทั้งห้ามไม่ให้มีการประชุมกรรมการบริหารพรรคร่วมกับที่ประชุมสสก็ห้ามไม่สำเร็จ ทั้งที่กำลังยื้อ ไม่ให้กกต.รับรองมติการขับสส ยี่สิบเอ็ดคนออกจากพรรคพลังประชารัฐ ก็ยังไม่รู้ว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งจะรับลูกไหม นี่ประยุทธ์แพ้มาสองเกมนะครับเกมสุดท้ายที่วัดกันเรื่องพรรคเล็กและจำนวนสสที่เหลืออยู่ในพรรคที่ยังสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ดูท่าแล้วก็เป็นแค่เกมหลอกกินขนมของพรรคเล็กบางพรรคเท่านั้น นั่นคือสิ่งที่ประยุทธ์ต้องมาทบทวนและมันจะเข้าไปสู่ สิบสี่ วัน อันตรายระยะเวลา สิบสี่ วันนั้นเป็นระยะเวลาที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง จะต้องรับเพื่อพิจารณาว่ามติ ของที่ประชุม คณะ กรรมการบริหารพรรคซึ่งประชุมร่วมกับสสนะชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ และระยะเวลา สิบสี่ วันนั้นเป็นระยะเวลาที่ประยุทธ์ได้วางแผนว่าจะต้องมีการนำกฎหมายซึ่งเป็นของรัฐบาลซึ่งเกี่ยวกับการเงินเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร กฎหมายทางการเงินก็ต้องการจะเอาเข้าสภาและอยากให้ผ่าน แต่ไอ้จำนวนเสียงก็ไม่มั่นคงตอบไม่ได้ ช่วงระยะเวลา สิบสี่ วันนี้ประยุทธ์จะต้องพลิกฟื้นและกลับมาถือดุลอำนาจในการบริหารทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติอีกครั้งเพราะถ้าไม่กลับมาแล้วทางข้างหน้าของประยุทธ์ มันก็เหลือไม่กี่ทางครับนี่คือช่วงระยะเวลาที่อันตรายที่สุด ที่พลเอกประยุทธ์ จะต้องแก้ปัญหาให้สำเร็จภายใน สิบสี่ วัน ถ้าเลย สิบสี่ วันนี้ไปแล้วนอกจากไม่สามารถที่จะเอากฎหมายการเงินเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาอนุมัติในวาระที่หนึ่งไปวาระที่สองหรือสามวาระได้รัฐบาลก็ไม่มีเงินหากเสนอกฎหมายเข้าไปยิ่งจะเป็นการฮุบเหยื่อและทำให้รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาล้ม เร็วมากขึ้นเท่านั้น ประยุทธ์จึงยังไม่รู้เลยว่าตัวเองนั้นจะอยู่รอดปลอดภัยไหมแต่สิ่งที่ประยุทธ์ทำ ก็คือการสู้ครับวันนี้จึงมีการเรียกคนสำคัญ ที่ถนัดในการที่จะเกลี้ยกล่อม ให้ผู้มีอำนาจทางการเมืองนี่เปลี่ยนใจ กองทุน ที่จะใช้ในการ support การเปลี่ยนใจของนักการเมืองนั้นก็ถูกจัดตั้งขึ้น เกมที่เดินมาขณะนี้ มันก็ยากครับที่รอยร้าวระหว่างประวิตรกับประยุทธ์จะประสานกันสำเร็จและรอยร้าวระหว่างประยุทธ์กับธรรมนัสก็คงไม่สามารถจะประสานกันได้อีกแล้ว